สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ maerin สิพามาแกงปลาเด้อ บรรยากาศฝนตกๆ เอาแกงปลาซดน้ำกันเนาะ แกงปลานิลใส่ฟัก ใส่ใบกระเจี๊ยบ นี่ใส่ส่ำใดก็แซ่บพอดี อันนี้ใบนี้ maerin สิใส่นำเด้อจ้า ใส่ฟัก มีอันนี้หัวหอม ตะไคร้ พริกตำแล้วกับเกลือ อันนี้พ่อใหญ่ชู ผงชูรสขาดบ่ได้ น้ำปลา แล้วก็ผักอีตู่ ใบแมงลักเฮาน่ะ ปลานิลเฮาล้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค้างหม้อรอเลยจ้า มาเบิ่งเลยจ้า หม้อเริ่มเดือดแล้ว maerin เอาเกลือใส่จ้า เอาเครื่องที่ตำไว้ ใส่เข้าไปเลยจ้า บรรยากาศฝนตก ดังจักหน่อยเด้อ ยินเสียงฝน น้ำล้างครกเด้อพี่น้อง ใส่เข้าไปโลด แนวมันสิแซ่บจ้า หม้อเดือดแล้ว maerin เอาฟักอ่อนที่หั่นไว้จ้า ใส่เข้าไปก่อนจ้า maerin มาใส่ปลาเลยเด้อจ้า หม้อเฮาเดือดแล้ว อันดับแรกใส่หัวเข้าไปก่อน นี่ ต้มหม้อใหญ่ๆ เลยมื้อนี้ กินให้แซ่บๆ โลดมื้อนี้ ตัวใหญ่ๆ เลยเข้าไป กดลงจักหน่อย แต่ว่าอย่าคนเด้อพี่น้องเด้อ มันสิคาว กดแล้วมันจม เอา รอมันเดือดสิมาปรุงเด้อจ้า บาดนี้ เรียนสิมาปรุงเด้อจ้า ผงนัวจ้า เข้าไปโลดจ้า แซ่บๆ น้ำปลากะว่าพอดีจ้า ใส่เลย maerin ใส่ใบส้มพอดีหรือว่าใบกระเจี๊ยบเด้อจ้า เพิ่มความแซ่บจ้า อันนี้ละตัวแซ่บ ชิมแล้วเมื่อกี้ได้รสชาติแล้ว เดี๋ยวเฮาค่อยใส่ผักอีตู่อันดับสุดท้ายเด้อจ้าเด้อ ตอนสุดท้ายจ้า ชิมรสชาติถึงปากแล้วแซ่บแล้ว เอาลูกโดดใส่เด้อพี่น้องเด้อ ผักอีตู่เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวแลงกับ maerin จ้า แกงปลา maerin ก็แซ่บแล้ว อย่าลืมฝากกดติดตาม maerin ให้ด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ